โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ไลท์โนเวล เอ้ย <laughs> ไลท์โนเวล เรื่อง กะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนั่นเองนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมเคยทำละครั้งหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดแน่จำไม่ผิดหรอกกูเคยทำแล้วแน่ๆแหละ ก็เอามาอีกรอบแล้วกันนะ <laughs> เอาตามตรงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมีเป็นอนิเมะด้วยนะ เป็นภาคไทยนั่นเองนะ ภาคสนุกมากนะ ตลกดีนะสำหรับภาคไทยซีซั่นที่1นั่นเองนะ ส่วนซีซั่นที่2เนี่ยผมยังไม่ไปดูนั่นเองนะ ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะ อ่ะ เข้าไปดู นี่ทางด้านหน้าปกก็แบบนี้เลยนะ ก็สวยๆ เป็นของสำนักพิมพ์เซนชูนะเซนชูโนเวลนะ เล่มค่อนข้างเล็กเล็กนะ พูดตรงๆราคาเล่มเนี่ยจะอยู่ที่ 160 บาทนั่นเองนะครับ เป็นแนว comedy love นะ love comedy เหมาะสำหรับทั่วไปสำหรับคนทั่วไป ก็มีเปลยเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ เปื้อนๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม คือแบบมันนานละ เก็บไว้ไม่ดีด้วยแหละ นี่ก็ มีประมาณ 8 ตอนนั่นเองนะ ถือว่า ก็น่าจะเหมาะกับเล่มมันแหละ มันเล่มมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ นะ ชื่อตอนนี้แปลกๆนะมัน เนี่ย เฮ้ย กล้องมึงก็โฟกัสดีแค่โอ้โห นี่ ชื่อตอนเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนคำพูดนะ เอาเป็นว่าอะไรนะฮิกิยายะฮาจิมัน นั้นมีนิสัยบิดเบี้ยว ไม่ว่าเมื่อไหร่ยูกิโนชิตะยูกิโนะจะเด็ดเดี่ยวเสมออะไรอย่างนี้นั่นเองนะ แรกๆก็จะเป็นปกหน้าสีนั่นเองนะ สวยๆ แล้วก็นี่ โอ้โห ยาวซะด้วยเช็ดแค่ นี่ เป็นไง <laughs> แล้วก็ นี่ ตัวละครนั่นเองนะครับ คนแรกเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์นะ อาจารย์ อะไรนะ อาจารย์ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ที่รู้เป็นคนเริ่มต้นเรื่องเลยนะโผล่มาตั้งแต่แรกเลยอาจารย์เนี่ย แล้วก็เป็นคนพาพระเอกไปชมรมที่นางเอกอยู่นั่นเองนะ ส่วนคนนี้เนี่ยจะเป็น โทสึกะนั่นเองนะไซกะโทสึกะ คนที่แบบฮาจิมันฮาจิมัน <laughs> ฮาจิมันฮาจิมันนะที่พระเอกมันบอกให้เรียกหลายๆรอบนะ แล้วก็คนนี้คือ ยุยกาฮามะนั่นเองนะ คนนี้น่าจะชอบพระเอกละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในอนิเมะเนี่ยน่าจะเป็นช่วยหมาพระเอกละมั้งช่วยหมาของ ยุยกาฮามะละมั้งพระเอกอะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของพระเอกนะที่ ไม่มีเพื่อนนั่นเองนะเพราะว่าต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลก่อนนั่นเองนะพอมาเรียนก็เลยเพื่อนน้อยหรือว่าไม่มีแทบไม่มีเลยนั่นเองนะ ส่วนคนนี้นี่จะเป็นโยชิเทรุไซโมกุสะนั่นเองนะมหาเทพเบียวของเรา <laughs> คือ น่าจะเป็นเพื่อนพระเอกแหละคบกันได้นะ <laughs> คนนี้ เป็นแนวเบียวนั่นเองเขามี เขา ทำแต่งนิยายนั่นเองนะ <laughs> แต่งนิยายแล้วแบบ <laughs> โดนด่านี่ฮาจัดๆเลย ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็น ยูกิโนะชิตะยูกิโนะนั่นเองนะบอกเลยว่าคนนี้ปากแซบมาก <laughs> แม่ ไปอ่านในนิยายหรือว่าในอนิเมะเนี่ยก็ปากแซบเหมือนกันเลยนั่นเองนะ ใช้ได้เลยเรื่องนี้ นี่ ตัวหนังสือนี่ เป็นเล่มที่ไม่ใหญ่นะเอาตรงๆนี่เขาจะมีอะไรเนี่ย ย้อนมองชีวิตมัธยมปลาย นี่มันก็จะมีบอกนะ ใครเน้นอ่านก็แนะนำว่าอ่านทุกหน้าก็จะดีมากนั่นเองนะ นี่ ก็ตามนี้เลยนะตัวหนังสือนี่ ไม่ได้เยอะนะเนี่ย เพราะว่าเล่มมันไม่ใหญ่ ไม่เท่านิยายนั่นเองนะเพราะว่ามันคือไลท์โนเวล อ่ะ ไปปุ๊บก็จะมี นี่บอกด้วย ภาพนั่นเองนะซึ่งไม่ใช่ภาพสีแต่เป็น น่าจะเป็นขาวดำ ไปอีกไปอีก น่าจะจบตอนพอจบตอนก็น่าจะมีภาพให้ดูนั่นเองนะ อะไรอย่างนี้ นี่ ฮิกิงยะอย่ามาพูดเรื่องคติประจำใจด้วยสายตาปลาตายเหมือลอยแบบนั้น บ้าหรือเปล่า <laughs> แล้วก็จะมีแบบสำรวจความตั้งใจนั่นเองนะ คติพจน์ประจำใจความตั้งใจ แนวทางดำเนินชีวิต ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเป่าประกาศออกไป แต่เป็นเรื่องที่ควรจะเก็บไว้ในใจคนเดียว นั่นคือคติประจำใจของผม <laughs> นี่ แม่ใครดูเรื่องนี้เนี่ยแบบ เวลาที่มันพูดเฮ้ยแม่งใช่วะ <laughs> เวลาตอนที่มันพูดเฮ้ย มันจะแม่งแม่งอยู่นะเวลาตอนที่มันพูดใส่พูดเหมือนว่า เอ้ย พระเอกมันพูดอะเฮ้ย แม่งใช่วะเฮ้ยเออ พูดไปเฮ้ย มันเหมือนจะใช่นะ <laughs> แต่ในความคิดของคนอื่นมันแปลกๆนั่นเองนะ <laughs> แต่สำหรับผมที่เอ้ยมันก็ใช่นะเออมันเหมือนจะใช่เอออะไรประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับเรื่องนี้อ่ะก็ลองไปหาอ่าน กันได้นะ หรือว่าไป ดูในอนิเมะได้นะ รู้สึกว่าจะมีประมาณ 2-3 ซีซั่นนี่แหละ เออ สำหรับกะแล้วชีวิตรักวัยรุ่นของผมมันต้องไม่สดใสเลยสักนิดนั่นเองนะ เป็นแนว love comedy ตลกตลกนั่นเองนะ